สวัสดีค่ะเอออัปเดตแม่สำลีนะคะ ก็น้องคลอดมาแล้วเนอะนี่สำลีนะคะ แม่เขาเนอะนี่คะสำลีคลอดมาทั้งหมดเจ็ดตัวนะคะ ลูกค้าก็จะเป็นตัวเมียสี่ตัวผู้สามนะน้องก็แข็งแรงดีกันทุกตัวนะคะ ลูกค้าชุดนี้ว่างเปิดจองนะคะ สนใจก็ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ตัวแดงๆเลยเนาะเดี๋ยวอุ้มให้ดูทีละตัวนะคะ อ่า นี่ขนเริ่มแห้งแล้วเนาะตัวเมียนะคะ ตัวที่หนึ่งนะคะ อ่า อ้วนท้วนนี่ค่ะ ตัวที่สองตัวผู้ค่ะ ตัวที่สามอ่ากินนมตัวเมียค่ะ ตัวแดงๆอยู่เลยนะคะ ตัวที่สี่นะคะ ตัวผู้ค่ะ ตัวที่ห้านะคะ ตัวผู้ค่ะ ตัวที่หกนะคะ ตัวเมียค่ะ ตัวที่เจ็ดนะคะ ตัวเมียค่ะอ้วนเลยตัวนี้ แข็งแรงกันดีทุกตัวนะคะ ลูกค้าเนาะสนใจก็ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะเนาะน้องจะรับไปเลี้ยงได้อายุ สี่สิบถึงสี่สิบห้า วันนะคะ โอเคเนาะขอบคุณมากค่ะ ใครสนใจก็ทักมาแล้วกันเนาะ